สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว ก็วันนี้เป็นวันที่ต้องเดินทางกลับไปที่อำเภอหนองไผ่นะครับ ก็หลังจากที่ไปชมพระอาทิตย์ยามเช้านะครับที่แก่งคุดคู้ แล้วก็นั่งจิบกาแฟกับสายหมอกครับ ครึ่งโล เฮ้ยที่โคราชก็ขายสองร้อยเหมือนกันเลย
บ่
เออจริง
โลละสองร้อยค่ะพี่หมูเป็นปรับขึ้นเยอะมากค่ะ
ก็เอาเอาครึ่งโลอะ
เอา เอาครึ่งโลแล้วกัน
ครึ่งโลก็พอ
เอาครึ่งโลนะคะ
เพราะเราไปผัดกินแค่เวลาเดียวเอง
ใช่ครับ
พอพอ ไปแวะ
เท่าไหร่ครับ
ที่ตลาด ตลาดเช้าตลาดสดที่อำเภอเชียงคานครับ ก็พากันไปขึ้นภูควายเงินนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปภูควายเงินเสร็จก็ลงมาแล้วก็ทำอาหารกินกันในภาคเช้า น้ำพริก
คนคือกันมีหยังก็ถามเพราะว่ามันบ่ใหญ่อืมบ่แม่นเลยเป็นเฮาเป็นตัวเป็นว่ามัน
พูดไหน
เข้าใจไหมพี่
ตอนนี้ตั้งแต่ทำทำมาเนี่ยครบคอนเซ็ปต์แล้วคือพาดู พาดูเสร็จแล้วก็มาพาทำพากินพาเที่ยว
มีคันรถกระจกมองเกือบทุกคันรถกระจกดูอะจริง
อันนี้เหมือนเหมือนมากินข้าวโชว์นะเพราะว่าคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาส่วนใหญ่เปิดกระจกดูทุกคนเลย
ก็หลังจากนั้นก็เดินทางต่อ เดินทางต่อไปที่อำเภอด่านซ้าย เสียงไมค์ วันนี้เราก็คุยกันไป ตอนนี้เราก็วิ่งตามเส้นทาง ชนบทชนบท ก็สองสองฝากฝั่งครับที่ที่ขับรถมาจะสังเกตเห็นจะมี สวนยางพารานะครับเป็นส่วนใหญ่ บางจุดก็อาจจะเป็นสวนกล้วยสวนมะม่วง แต่ที่เห็นหลักๆเลยในการเดินทางมาครั้งเนี้ย ส่วนใหญ่ ผมจะเห็นสวนยางพาราครับเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สังเกตวิวนะครับสังเกตวิวภูเขา นี่ข้างหน้าก็จะเห็นเป็นสวนยางแล้วนะครับสองฝั่งทาง สวนยางเยอะมาก ก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ภูเรือนะครับ ตอนนี้ถึงอำเภอด่านซ้ายแล้ว แล้วก็ไปแวะ กราบพระธาตุพระธาตุศรีสองรักที่อำเภอด่านซ้าย ก็ระหว่างที่เดินทางไปที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยก็ บรรยากาศการเดินทางก็จะผ่าน ภูเขาผ่านสวนต่างๆครับ ก็เป็นบรรยากาศในการเดินทางอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งในแต่ละพื้นที่นะครับก็ สีสันการเดินทางก็จะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วน เส้นทางที่ไปเนี่ยก็จะเป็น ทางขึ้นเขาลงเขานะครับขึ้นเนินลงเนิน ก็จะเห็นวิวภูเขาต่างๆครับสวยงามเยอะแยะมากมาย แล้วก็หลังจากที่ ไหว้พระธาตุเสร็จครับก็ไปแวะเที่ยววัด เที่ยวอะไรเสร็จแล้วก็แวะข้างทางทำของกินครับจากนั้นก็เดินทางต่อ ซึ่งระหว่างทางที่มาจากด่านซ้ายไปที่เพชรบูรณ์ก็เส้นทางก็จะเป็นทางคดเคี้ยวนะครับ ตามภูเขาต่างๆก็มีความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จนมาถึงอำเภอหล่มเก่าก็แวะ แวะตลาดนัดครับ แวะตลาดที่เจอ จากนั้นก็ ค่อยๆเร่งเดินทางครับจนถึงที่พัก แต่ก็ระหว่างทางก่อนจะถึงที่พักก็ยังมีแวะซื้อของตามตลาดอีกเล็กๆน้อยๆครับ
ย้ายมาตามเขา
ถุงเท่าไหร่
ป้าหนูก็ทำเรือเอง ร้อยเดียวค่ะ เอาส่งมาให้ขายทุกเช้า
อ่า ไม่ต้องทอนนะครับที่เหลือติ๊บ
ไม่เอาไปนึ่งเองเลยนะพี่ป่าสาม
ค่ะ
อุ้ย
โลร้อย
เหนื่อยแล้วกลับไปบ้านแล้วแกะกินเลย
อ๋อ
กินเล่นเลย ได้แล้วหนูเอาให้ แล้วก็ความสับปะรด
ซึ่งปกติ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ว่าอาจจะได้นอนพักที่เลยครับแต่ว่าเนื่องด้วยจาก มันมีงานเพิ่มเข้ามาการเดินทางก็เลยต้องจบไวนิดนึง ก็พอมาถึงที่พักก็ทำการเก็บกวาดนะครับ เก็บกวาดที่พัก แล้วก็กางเต็นท์กินข้าวแล้วก็นอน ช่วงนี้ก็จะ ให้เห็นแค่ตอนทำความสะอาดนะเพราะว่าหลังจากนั้นก็เหนื่อยครับ ซึ่งเดินทางมาตลอดทั้งวัน ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มงานเริ่มเริ่มงานครับเริ่มทำงาน ก็จะมี เปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ใส่ตู้คอน sumer แล้วก็ต่อสายไฟใหม่ ซึ่งเวลาก็เร่งรีบก็เลยไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปเป็นเรื่องเป็นราวไว้นะครับ แล้วก็จะมีทำห้องอาบน้ำ แล้วก็ทำรั้ว ซึ่งเป็นงานที่ต้องเร่งรีบทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นให้ดูแบบบรรยากาศการเดินทางครับ ระหว่างทาง ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ